ทุกคนคะ ทุกคนเคยได้ยินหมู่บ้านที่มีชื่อว่าคีรีวงกตกันไหมคะ ที่นี่นะคะจะเป็นหมู่บ้านกลางสายหมอกที่ซ่อนตัวบนหุบเขาสูง ห่างไกลจากความวุ่นวาย เพียงแค่เราขับรถออกจากตัวเมืองอุดร เพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะทุกคน เราจะได้พบกับชุมชนที่มีแต่ธรรมชาติอ้อมล้อม เราจะไปดูน้ำตกกลางป่าที่ใสเหมือนกับมรกต ได้นั่งรถอีแต๋นผ่านลำน้ำด้วยนะคะทุกคน ได้กินข้าวหลามใส่ไม้ไผ่ร้อนๆท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับเมนู signature ของที่นี่ด้วยค่ะ แถมคนในหมู่บ้านนี้นะคะ ยังยิ้มแย้มต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยค่ะ งั้นเราไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านแห่งนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือหมู่บ้านคีรีวงกต อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ค่ะ ฟ้าพาไปใสจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ
ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงคีรีวงกตนะคะ แล้วก็แวะจอดถ่ายรูปกันสักหน่อย ชมวิวข้างทางนะคะ ข้างหลังเราก็เป็นแบบดอกไม้หมดเลย บรรยากาศมันชุ่มชื้นเนาะ ฝนน่าจะเพิ่งตกไปนะคะทุกคน ข้างหลังเราก็จะเป็นวิวภูเขาหมดเลย ทุกคนเห็นตรงสีขาวๆนั้นไหม ก็คือเป็นก้อนเมฆ เหมือนมันแยกชั้นกันด้วย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี แต่ว่าสวยมากๆทุกคน นี่ก็จะเป็นวิวของหมู่บ้านนะคะ ว้าว เข้าเขตชุมชนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแล้วก็ถึงก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นแบบว่านักท่องเที่ยวที่ดีมาก <laughs> คุณพ่อบอกว่าดีมากเลยที่แบบว่ามาถึงก่อนเวลาอะไรอย่างงี้เนาะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารถอีแต๊กคืออะไร เดี๋ยวเราพาไปดู คุณพ่อก็เปิดรอแล้วนะคะ ที่มาของรถอีแต๊กก็คือมันร้องว่าแตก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 ก็เลยเป็นรถอีแต๊กนั่นเอง นี่นะคะเราก็ถึงที่พักกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โห สุดยอดมากการเดินทางระหว่างจะมาถึงเนี่ย ส่วนตัวฟ้าคือชอบมากก็คือมันได้ลุยจริงๆอ่ะ มันมีความลุ้นอยู่ตลอดเนาะว่ารถอีแต๊กมันจะไปขึ้นเนินตรงไหนลงเนินตรงไหนอะไรอย่างนี้ ลุงก็คือพากัน ขับอย่างชำนาญมากๆ เดี๋ยวเราเดินไปซุ้มก่อนนะคะทุกคน มันจะถลายไหมคะเนี่ย นี่นะคะเราก็จะเป็นวิว น้ำตกริมธารนะคะ โอ้ลำธารลำธาร บรรยากาศดีมาก พ่อคนขับบอกว่าแม่น้ำห้วยนะคะ ที่นี่ พี่ๆกำลังทำอาหารให้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็น ปีกไก่ย่างนะคะทุกคนหอมมากหอมมากน่ากินมากเลย อุ้ยทุกคนคะ นี่ค่ะ โอ้ น่าจะเป็นต้มอะไรสักอย่างค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอไปลุ้นกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเผาอะค่ะ ของกินเยอะมาก แม่กำลังจะทำส้มตำใช่ไหมคะแม่นี่ก็จะเป็นพ่ออีกคนนึงนะคะ เป็นคนขับรถนำทางให้เราค่ะ ไปดูวิวกันค่ะทุกคน พ่อพ่อแม่แม่ก็กำลังเตรียมอาหารมาให้เรา อันนี้เป็นอะไรคะพ่อ อ๋อ ปลาเผา ปลาเผากับปีกไก่มาแล้วค่ะ แล้วก็จะมี signature ของเราค่ะทุกคน โอ้โห เอาไว้ใส่ต้มแน่นอนเลยแบบนี้ นี่นะคะ พ่อเขาจะทำการเทแล้วค่ะ อู้ น่าทานมากค่ะ นี่นะคะก็คืออาหารกลางวันของเราค่ะในทริปนี้นะคะเราก็จะได้เป็นปลาเผา ปีกไก่ย่าง แล้วก็ ส้มตำค่ะทีเด็ดของเรานั่นเองแล้วก็มีแตงโมนะคะเป็นของหวานของเราแล้วก็จะเป็นข้าวหลาม ข้าวหลามในที่นี้ก็คือทำจากกระบอกไม้ไผ่เนาะแล้วก็แกงส้มแกงส้มนี่ไม่แน่ใจว่าใช้ เขาเรียกอะไรหยวกกล้วยหรือว่าหยวกอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะต้มต้มนี่ชอบเลย ต้มแกงส้ม ขออนุญาตค่ะ อืม อร่อยเด้อว่าไม่ได้ อีกอย่างอีกอย่าง ส้มตำ ส้มตำนี่ ใช้ช้อนมันอันนั้นไปมือเลยทุกคนจ้วงแค่ฝั่งนี้ ช้อนมันไม่มันเบสิกไปทุกคนนี่ อืม แซ่บอีกอย่างอีกอย่าง น้ำจิ้มไม่ต้องทีเด็ดต้องอย่างนี้แหละอืม อืม อืม เจ็บ อืมน้องหิว ทุกคนคะตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากทุกคนต้องมาลองเด้อ ถ้าสมมติว่าเราไม่อิ่มสามารถเพิ่มได้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปีกไก่ เอยปลาเผาได้หมดเลย แล้วเราได้แก้วมาคนละอันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดิน เดินไปที่ signature ของที่นี่ ก็คือน้ำตกที่มีความลึกมากๆ ลึกแค่ไหนก็ประมาณหกเมตรค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะลงไปน้ำตกกันค่ะ ทุกคนคือน้ำใสไม่พอมีปลาด้วย ปลาอุ๊ย ถ้านึกถึงแบบนี้ใช่ไหมนึกถึงกาญจนบุรีค่ะ ที่ว่าเป็นน้ำตกเจ็ดชั้นด้วย น้ำใสมากเลยค่ะ เป็นสีเขียว อันนี้ชื่อห้วยอะไรคะพ่อ
ห้วยช้างพาย
ห้วยช้างพายก็คือแต่ละที่ก็คือจะมีชื่อเรียกต่างกันเนาะ
ครับ มัน มันสมัยก่อนช้างมันมาตกตรงนี้นะ
อ๋อ
มันตกมันก็ตาย
ตายอยู่นี่เลยเหรอคะ
ครับเขาก็มาเห็นช้างตกตาย
อ๋อ ก็เลยตั้งเป็นชื่อ
อายุ ครับ อายุเขาร้อยสิบห้าปี
อุ้ยร้อยห้าปี
แต่แต่เขาตายแล้วมันนานแล้วเนาะ
อ๋อ ฝรั่งก็มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
มาเที่ยวตลอดเลย
พ่อบอกว่าขึ้นโขดหินนู่นเลยค่ะ กระโดดลงมาเลย พ่อเหนื่อยไหมคะเดินมาเมื่อกี้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย พ่อไม่เหนื่อย
ก่อน เมื่อก่อนเดิน
เดินเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
มาตลอดครับ
เออ แต่เรานะคะ พี่ๆกับเราบอกว่า เอาเรื่องเอาเรื่อง เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือต้นน้ำห้วยช้างพายนะคะ พ่อคนขับรถอีแต๊กบอก ไกด์นำทางอย่างดีเลยทุกคน เป็นเหมือนมัคคุเทศก์ ทางก็จะยากลำบากหน่อยเนาะ <laughs> ตากล้องเราก็สู้นะคะ นี่ น้อยมากที่คนจะเข้าถึงตรงนี้พี่เอ็มดู อย่างว่าเลยเนาะมันเป็น ต้นน้ำก็ต้องแบบ สวยเสมอ ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำคือสวยหมดค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเลย สะอาดมากทุกคน เป็น feel เหมือนแบบน้ำตกจากภูเขาเนาะมันก็สะอาดบริสุทธิ์อะไรเงี้ย ดูดูดูท่าโหดของพ่อเขานะคะโอ้สุดยอด ต้องขอบคุณพ่อพ่อเลยนะเนี่ยที่พามาวิวที่สวยขนาดนี้ ค่ะทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าพาไปใส่ก็แบบขอจบทริปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือมีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆ ได้รับความรู้ดีๆ จากคนนำเที่ยวด้วย ก็ได้มาแบบดูบรรยากาศที่สวยงามขนาดนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ อบอุ่นทั้งกายและใจเลย เย้